รวม 12 เว็บขายของมือสองออนไลน์ เปลี่ยนของเก่าให้เป็นรายได้ การหารายได้ผ่านช่องทางออนไลน์ดูจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด โดยเฉพาะการขายของออนไลน์ที่บางครั้งเราไม่ต้องไปลงทุนเพิ่ม เพียงแค่เอาของที่เราไม่ใช้แล้ว อย่างรองเท้า เสื้อผ้า ของเล่น และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสร้างรายได้ให้กับเราได้ ThaiFranchiseCenter เชื่อว่าหลายคนก็พอจะรู้จักวิธีการขายของออนไลน์กันมาบ้าง เพราะทุกวันนี้มีแพลตฟอร์มหรือช่องทางต่างๆ ให้เราขายของได้หลากหลายบนเว็บไซต์ ลองมาดูว่ามีเว็บไซต์ไหนบ้างที่น่าสนใจ 1. Facebook Marketplace โดยปกติ Facebook นอกจากเป็นสังคมออนไลน์ทั่วไป ก็มีหลายคนที่ใช้เป็นช่องทางการตลาด จนกระทั่ง Facebook เองได้ออกฟีเจอร์ใหม่ คือ Facebook Marketplace เพื่อเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มาลงสินค้า พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันอย่างอิสระ รวมถึงสามารถสร้างกลุ่มรวมคนที่มีความชอบแบบเดียวกัน ให้เข้าไปพูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราว หรือลงขายสินค้าแบบเฉพาะได้ เช่นกลุ่มขายเสื้อผ้ามือสอง กลุ่มขายหนังสือมือสอง กลุ่มขายรถมือสอง ข้อดีของการขายบน Facebook Marketplace คือผู้ซื้อได้พูดคุยกับผู้ขายแบบตัวต่อตัว สามารถต่อรองราคากันได้ เพื่อให้ได้ราคาที่น่าพอใจที่สุด 2. Page 365 Store Page 365 Store เป็นเว็บไซต์ร้านค้าสำเร็จรูป ที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถมีหน้าร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเองได้ ขายได้ทั้งของมือสองและของมือหนึ่ง แบบไม่ต้องเสียเวลาจ้างคนมาเขียนเว็บให้ โดยเพจ 365 Store มีข้อดีที่นอกจากจะใช้ฟรีแล้ว ถ้าเรามีเพจขายของมือสองใน Facebook อยู่ ก็สามารถดึงสินค้าที่ขายบนเพจให้มาอยู่หน้าเว็บไซต์ได้อีกด้วย ลูกค้าก็สามารถกดสั่งซื้อแบบระบบตะกร้าได้เลย ถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มขายของมือสองยอดฮิตที่ติดสำรวจทุกครั้ง 3. Instagram โดยปกติ Instagram เป็นช่องทางสื่อสารออนไลน์ที่หลายคนมีบัญชี Instagram ไว้อัปเดตเรื่องราวต่างๆที่ประทับใจ แน่นอนว่าเราสามารถใช้ Instagram ในการทำการตลาดขายของมือสองได้ เพราะจากที่เห็นส่วนมากจะโพสต์ขายสินค้าทั้งเสื้อผ้า รองเท้า เครื่องประดับ กล้องถ่ายรูป และอื่นๆ จุดเด่นของ Instagram ก็คือสามารถติดแฮชแท็กเพื่อจัดหมวดหมู่และกระจายรูปสินค้าไปยังลูกค้าที่สนใจได้ แถมยังสามารถติดต่อซื้อขายผ่านคอมเมนต์ได้โดยตรง นอกจากนี้ยังสามารถสร้าง Account ที่เป็นร้านค้าโดยเฉพาะ Instagram Business ไม่ต้องไปปะปนกับ IG ส่วนตัว หรือถ้ามี Facebook Page อยู่แล้ว ก็สามารถเชื่อมต่อเข้าด้วยกันโดยไม่ต้องสร้าง Account ใหม่ก็ได้ 4. Kaidee จุดเด่นของ Kaidee คือเป็นแหล่งขายของออนไลน์ที่สามารถเอาของประเภทมือสองมาปล่อยขายได้ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ เสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟน จนกระทั่งบ้านและรถมือสอง ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เช่นกัน วิธีการใช้งานไม่ยุ่งยาก มีไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถเข้าถึงผู้ซื้อได้ทันที 5. Pantip Marketplace Pantip Marketplace อีกหนึ่งเว็บไซต์เครือพันทิปที่หลายคนคุ้นเคยกันดี จึงการันตีเรื่องความน่าเชื่อถือ แถมเป็นพื้นที่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คนที่อยากขายของมือสองได้เป็นอย่างดี เพราะสามารถลงประกาศได้ฟรี มีสินค้าครอบคลุมทุกหมวดหมู่ แถมยังสามารถลงประกาศแบบใช้พื้นที่จังหวัด ที่เราลงประกาศมาช่วยให้การขายง่ายขึ้นอีกด้วย ซึ่งเราสามารถใช้งานโดยไม่ต้องสมัครสมาชิก แต่การสมัครสมาชิกจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้มากขึ้น และทำให้เพิ่มโอกาสในการปิดการขาย นอกจากนี้ยังสามารถเปิดร้านค้าออนไลน์ได้ด้วย เมื่อสมัครสมาชิกแล้ว ให้เลือกเปิดร้านค้าออนไลน์ฟรี หรือจะเลือกลงประกาศโฆษณาฟรีก็ได้ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลสินค้าที่เราต้องการขายให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถประกาศขายของมือสองได้ทันที 6. Shopee ถือเป็นเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ยอดฮิตที่ติดสำรวจทุกครั้ง แต่งานนี้ Shopee ก็ไม่ได้มีดีแค่ให้คนเข้ามาช้อปปิ้งเท่านั้น แต่ทำให้หลายคนสามารถเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้ใน Shopee อีกด้วย บางคนที่มีของมือสองสภาพดี แต่ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน หรือไม่อยากไปเปิดร้านขายของมือสองให้เสียค่าเช่าพื้นที่ ก็มาขายในแพลตฟอร์มนี้ที่เป็นช่องทางเสริมที่ดีมาก ข้อดีของ Shopee คือ ระบบการโอนเงินที่ปลอดภัย มีระบบช่วยออกค่าจัดส่งให้ แล้วมีแคมเปญช่วยดึงดูดขาช็อปให้เข้ามาใช้บริการ 7. Lazada อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันกับ Lazada เว็บซื้อขายสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ หมวดหมู่สินค้าเปิดกว้าง เรียกได้ว่ามีครบทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่ง สินค้ามือสอง และการพัฒนาของ Lazada ที่มีแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ จะช่วยขยายฐานลูกค้าให้กว้างมากขึ้น เด่นที่สุดคือบรรดาโปรโมชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดประจำเดือน ส่วนลดจากคูปองพิเศษ เป็นอีกหนึ่งการตลาดที่ทำให้คนสนใจเข้าช้อปปิ้งเป็นอย่างมาก การขายสินค้ามือสองใน Lazada จึงมีโอกาสขายดีได้ไม่แพ้สินค้ามือหนึ่งทั้งหลาย 8. TARAD.com ตลาด .com ใช้ระบบ e-commerce หรือ Universal Commerce คือระบบที่เป็นศูนย์กลางการค้าขายบนโลกออนไลน์ เชื่อมโยงทุกแพลตฟอร์มที่ธุรกิจต้องการเข้าด้วยกัน เช่น Shopee Lazada และ JD Central Amazon eBay วิธีการขายของมือสองเริ่มจากเข้าหน้าเว็บตลาด .com จากนั้นคลิกเปิดร้านค้าออนไลน์ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลร้าน ลงข้อมูลสินค้าให้เรียบร้อย เท่านี้ก็สามารถขายของมือสองได้แล้ว 9. WeLoveShopping เป็นเว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่เปิดให้บริการมายาวนานกว่า 10 ปี มีหมวดหมู่สินค้าให้เลือกมากมายตั้งแต่ของใช้ในบ้าน ของใช้แม่และเด็ก เสื้อผ้าแฟชั่น อุปกรณ์ไอที เครื่องใช้ไฟฟ้า และอื่น ๆ ข้อดีสำหรับการเปิดเว็บขายของมือสองฟรีบนแพลตฟอร์มนี้คือ เปิดง่ายแค่ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวก็เปิดร้านค้าออนไลน์ได้ ค้นหาเจอง่าย เพราะโครงสร้างเว็บไซต์รองรับการทำงานของระบบ Search Engine ทางร้านค้าได้รับเงินเร็ว เมื่อลูกค้ายืนยันการรับสินค้าสำหรับบุคคลธรรมดา มีลูกค้าเยอะ และขายได้หลายช่องทาง ทั้งบนเว็บและแอปพลิเคชันมือถือในระบบ iOS และ Android วิธีการขายของมือสองในแพลตฟอร์มนี้เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ WeLoveShopping แล้วคลิกเปิดร้านค้าฟรี จากนั้นก็กรอกข้อมูลตามขั้นตอนของทางเว็บไซต์ เท่านี้ก็เปิดร้านได้แล้ว 10. กระปุก .com เว็บไซต์กระปุก .com เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้นำสินค้ามาลงขายกันแบบฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งหรือสินค้ามือสอง ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า ซื้อง่ายขายคล่องของเพียบ ความโดดเด่นของเว็บไซต์ขายของมือสองกระปุก .com คือมีแคตตาล็อกบนหน้าเว็บไซต์ที่สวยงาม โดดเด่นและมีข้อมูลสินค้าที่หาได้ง่ายมากๆ 11. easyma.com เป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชัน ศูนย์กลางแหล่งรวมการซื้อขายสินค้าออนไลน์ ลงประกาศขายสินค้าออนไลน์ฟรี ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ความสะดวกสบาย และรวดเร็วให้แก่สมาชิกผู้ใช้งาน เพื่อให้ง่ายในการเลือกซื้อสินค้าหรือช้อปปิ้งออนไลน์ และสร้างรายได้ในการขายสินค้าออนไลน์ได้อย่างรวดเร็ว ช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ประหยัดงบในการทำเว็บไซต์ของตนเอง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนของมือสองให้กลายเป็นรายได้ ผู้ที่อยากประกาศขายสินค้าแบบไม่ต้องลงทุน 12. eBay เป็นอีกเว็บไซต์ที่พัฒนามาจากแพลตฟอร์มประมูลสินค้าสู่การขาย ซึ่งสามารถขายได้ทั้งมือหนึ่งและมือสอง อีกทั้งยังสามารถพัฒนาระบบหลังบ้านอย่างต่อเนื่องในการวิเคราะห์ตลาด เทรนด์ฮิตต่างๆ ช่วยออกแบบพฤติกรรมของผู้บริโภค และกำหนดราคาขายได้อย่างเหมาะสม และยังมีระบบ AI ในการจัดการคลังสินค้า ทำให้ระบบสามารถรู้ใจผู้ซื้อ ทำโปรโมชั่นและเมนูสินค้าต่างๆ ได้ถูกจุด แต่ eBay แม้จะสมัครเป็นผู้ขายได้ฟรี แต่จะมีเก็บค่าธรรมเนียมด้วย ถ้าสินค้าถูกขายออกไป ที่สำคัญจะต้องมีบัตรเครดิตด้วย เพื่อใช้ในการสมัครลงทะเบียนเป็นผู้ขาย อย่างไรก็ดีแม้จะมีช่องทางการขายของออนไลน์ให้เลือกมากมาย แต่สิ่งที่ควรระวังมากที่สุด เมื่อลงขายสินค้ามือสองผ่านเว็บไซต์ ก็คือเรื่องคุณภาพสินค้า ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้ามือสองที่ผ่านการใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่คุณภาพก็ควรอยู่ในราคาที่เหมาะสม หรือมีคุณภาพที่สมเหตุสมผลกับราคา สินค้าต้องใช้งานได้จริง และควรมีการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลสินค้านั้นให้ครบถ้วน เช่น สินค้าอยู่ในสภาพไหน มีตำหนิตรงจุดไหนบ้าง เพื่อให้ผู้ซื้อได้พิจารณา คิด วิเคราะห์ ไตร่ตรองดูก่อนตัดสินใจซื้อ จะได้ไม่มีปัญหาหรือมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นในภายหลัง ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 1 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ